สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายตัวไปหลายวันเลยนะคะ เนื่องจากติดภารกิจส่วนตัวนะคะ แล้วก็ช่วงนี้งานยุ่งนะคะ เข้าสวนทีมีเซอร์ไพรส์เลยค่ะ อันนี้คือเราจะพามาดูความแบบ ออกหน่อแตกกอของกวักมรกตของเรานะคะ แบบน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้คือต้นที่เราเอามาฟื้นบำรุงน้องเขานะคะ จากตอนแรกที่เขาแบบ เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็น2ต้นแบบนี้ที่แบบ ไม่สวยนะคะ เนื่องจากเราไม่ได้บำรุงเขาเลยนะคะ ก็เลยจัดการเปลี่ยนดินผสมดินปรุงดินใหม่นะคะ ดินที่เราใช้อันนี้เราใช้เป็นดินแบบ ผสมที่เราใช้ปลูกผักในบ้านทานเองของเราอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มาผสมกับปุ๋ยอินทรีย์นะคะ แล้วก็มีปุ๋ยละลายช้าร่วมด้วยนะคะ หลายสูตรมากเลยกระถางนี้ปรากฏว่าได้ผลนะคะ ส่วนใครต้องการรายละเอียด การผสมแล้วก็สูตรดินนะคะ เดี๋ยวเราจะทำคลิปแยกให้ดูอีกทีนึงนะคะ เรื่องการผสมดินของกระถางนี้นะคะ ทำยังไงเขาถึงออกหน่อแตกกอมาสวยได้อย่างนี้นะคะ อย่างกระถางนี้นะคะ เป็นกวักมรกตด่างนะคะ ที่เคยบอกไว้หลายครั้งแล้วนะคะ ในคลิปที่เจอบ่อยมากๆในสวนนี่ก็คือต้นที่เขามีเชื้อด่างนะคะ ยังไงเขาก็ออกด่างมาให้เราอยู่แล้วนะคะ อยู่ที่ว่าระยะเวลาการให้ด่างของเขาเนี่ยจะ รอนานหรือว่าออกมาเร็วแค่ไหนนี่คือเราก็คาดเดาไม่ได้นะคะ แต่ที่แน่ๆคือยังไงน้องต้องมาแบบมีเชื้อด่างยังไงก็คือต้องด่างอยู่แล้วนะคะ ส่วนคนที่ ไลน์มาถามส่วนตัวนะคะว่าแล้วทำยังไงเราจะซื้อแบบลุ้นด่าง หรือว่าเราจะซื้อแบบด่างดีนะคะ ตอนนี้กวักมรกตก็ราคาก็ถ้าเทียบกับช่วงที่ก่อนหน้านี้ที่ผ่านๆมาก็คือราคาเขาก็ไม่ได้ แพงสูงมากเท่าไหร่นะคะ ก็แนะนำให้ ซื้อแบบที่เราเห็นเขาด่างชัดเจนแล้วนะคะ เราก็จะได้ลุ้นหน่อสวยๆด่างของเขาต่อไปได้เลยนะคะ นี่ อันนี้ นะคะ อีกกระถางหนึ่งที่ด่างแล้วก็ กระถางนี้เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ปุ๋ยบำรุงให้ดูตอนที่เราผสมสูตรดินปลูกนะคะ ส่วนอันนี้ น่ารักไหมคะ นี่เอาให้ดูชัดๆนะคะ เดี๋ยวก่อน นี่น่ารักไหมคะ อันนี้เห็นไหมคะ การเจริญเติบโตของเขาจากใบชำแบบนี้นะคะ 1ใบ แวบๆ นี่ให้หน่อมาแล้วค่ะ นี่คือความน่ารักของกวักมรกตนะคะ เขาสามารถที่จะเป็นเพื่อนคลายเหงากับเราได้นะคะ อย่างบางทีเราทำงานมาเหนื่อยๆนะคะ เราได้มาดูแลต้นไม้ที่เรารักแบบนี้ค่ะ ไม้สะสมของเราเนี่ยเราปลูกไว้แล้วก็ชื่นชมของเราเองเนี่ยแหละนะคะ มันก็ทำให้เราแบบคลายเครียดแล้วก็มีไอเดียใหม่ๆในการคิดงานในการทำอะไรต่างๆกับเรานะคะ มีสมาธิมากขึ้น อันนี้เริ่มพูดไปเรื่อยแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ โดยส่วนตัวก็คือ คิดว่าไม้การปลูกต้นไม้นะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรต้นไม้ชนิดไหนก็ตามนะคะเขาจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้นแล้วก็ เรียกว่าเหมือนมีพลังบวกเหมือนเราได้ชาร์จพลังนะคะเราได้หลุดออกมาจากโลกแห่งการทำงานที่วุ่นวายนะคะกลับเข้ามาอยู่ในธรรมชาติแบบนี้ก็ทำให้จิตใจเราดีขึ้นนะคะแล้วก็พร้อมเริ่มงานนี่ตัวนี้นะคะเราสามารถที่จะปลูกไว้เป็นของขวัญวันเกิดหรือว่า งานมงคลต่างๆนะคะแทนการให้ของขวัญที่ส่วนมากแล้วก็จะสร้างขยะแล้วก็ ทำลายโลกของเรานะคะมาเป็นการให้แบบต้นไม้ที่เราปลูกเองแบบนี้นะคะให้กับ เป็นของขวัญให้กับเพื่อนให้กับอะไรของเราอย่างเงี้ยในโอกาสพิเศษต่างๆได้เลยนะคะรักโลกนะคะลดโลกร้อนได้ด้วยนะคะนี่คือลักษณะใบค่ะทุกคน เสียงตื่นเต้นมากนะคะใบของเขานะคะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะใบของเขาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยคือใบแบบ ใบนี้นะคะเดี๋ยวต้นนี้มาจาก ต้นนี้เขาใบใหญ่ๆของเขาอันนี้นะคะเขามาจาก ต้นนี้นะคะนี่ใบเขาจะยังเล็กอยู่นะคะเขาก็เกิดมาจากใบ จากการชำใบแบบนี้แหละค่ะแล้วทีนี้เราก็ใบแม่เขาหลุดไปใช่ไหมคะพอใบแม่เขาหลุดไปแล้วเราก็เอาเขามาปลูกในกระถางรวมกันแบบนี้เนื่องจากต้นเขาเล็กนะคะนี่เป็นกระถางนิดเดียวนะคะถ้าเทียบกับมือของเรานะคะทีนี้เราก็บำรุงเขาหน่อยนะคะใส่ปุ๋ยบำรุงอันนี้เป็นดินสูตรอินทรีย์นะคะแล้วก็ปุ๋ยเราใช้ปุ๋ยละลายช้าแล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ร่วมด้วยนะคะ แล้วก็หมักดินนะคะแล้วก็ผสมดินใบไม้ด้วยนี่ค่ะดู ความเติบโตแล้วก็ความงามของใบเขานะคะใหญ่กว่าใบเดิมของเขากี่เท่าคะอันนี้ดูได้เลยนะคะนี่ ใหญ่กว่าใบเดิมเยอะมากนะคะแล้วก็ให้ใบด่างสวยด้วยนะคะแสงตรงนี้อาจจะไม่ชัดนะคะแต่ว่าตัวจริงๆเนี่ยแบบอวบน่ารักมากๆเลย นี่ค่ะความพยายามในการชำใบของเราเห็นไหมคะใบแรกเขาเล็กนะคะพอเราบำรุงดีๆเนี่ยกวักมรกตใบเขาจะขยายใหญ่ตามสารอาหารที่เราให้นะคะใครบำรุงดีเขาก็ต้นใหญ่ใบสวยนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันดึงยากหน่อยนี่ อันนี้นะคะน่าจะออกมาเป็นเผือกนะคะอันนี้ใบของเขาใบที่1ต้นที่1ต้นที่2แล้วก็ต้นที่3ก็ยังเจริญเติบโตได้ไม่ ยังไม่สวยงามมากนะคะก็ค่อยๆให้เวลาน้องเขาหน่อย นี่ค่ะส่วนต้นนี้พอเราให้ปุ๋ยเข้าไปแล้วเขาก็สวยขึ้นนะคะ ประมาณนี้ นะคะ กับอันนี้ด้วยอันนี้มาให้ชมผลงานการใส่ปุ๋ยบำรุงของเรานะคะจะบอกว่าต้นไม้นะคะถ้าเราบำรุงเขาดีๆนะคะก็เหมือนคนนะคะได้รับสารอาหารที่ดีกินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะร่างกายก็จะแข็งแรงสุขภาพก็จะดี นี่ค่ะคือความน่ารักของกวักมรกต ที่เราปลูกไว้เป็นไม้สะสมนะคะ นี่ ก็สำหรับวันนี้ก็มาทักทายกันแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าจะพยายามลงคลิปให้ เยอะขึ้นนะคะแล้วก็ ทำวิธีปลูกนะคะ บางทีบางเม้นก็แบบไม่มีเสียงเลยนะคะในช่วงแรกๆ ก็เนื่องจากเขินค่ะไม่มีอะไร ช่วงแรกก็จะไม่กล้าพูดเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าแค่อยากจะเอาต้นไม้มาให้ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ ความน่ารักของน้องเขานะคะ ก็คลิปนี้ก็ บ๊ายบายกันไปก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เอาความน่ารักของน้องมาให้ดูหลังจากที่เราบำรุงเขาก็โอเคนะคะสำหรับใครที่มีกวักมรกตอยู่แล้วนะคะในบ้าน ก็อย่าลืมไปใส่ปุ๋ยบำรุงน้องเขานะคะ น้องเขาจะได้ออกหน่อแตกกอดีๆแบบนี้นะคะ และที่สำคัญ เคล็ดลับอย่างหนึ่งที่ดีมากเลยก็คือการใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าจุลินทรีย์นมสดนะคะ ในการฉีดพ่นบำรุงใบ ก็จะทำให้ใบเขาอวบสวยนะคะ นี่อันนี้แถมให้นะคะ เป็นเคลที่เราเพาะเองนะคะ ภูมิใจสุดๆเลย นี่ค่ะ ความสุขของการปลูกนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ